จะฆ่าให้จบข่าว ไม่ให้ใครเอาอย่างเยี่ยง และชักกระแส แทงซ้าย แล้วพระ ก็ย้ายแทงขวา แต่แทงตรงกลางดีกว่า
อย่าช่วย
เดี๋ยวใครโทรมาเป็นเสียง
อย่าเล่นเสียงที่ไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวนะโอ๊ย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา
ไม่โดนอ่ะ
เออ
พระองค์ยืน
เฮ้ยทำไมฟันไม่โดนนะ
กับพระองค์เมาอ่ะพี่ค่ะให้มันมั่นคง
ทีนี้ก่อนพี่ค่ะ
อย่ากลับมา
ขอเดชะ ทรงโปรดท่านอย่าเพิ่งโกรธเกลียวกราดจะสวมใจเด็ดเป็นเพชรฆาตอย่าพึ่งด่าฟาดส่งเสียง ขอเดชะ ดาบเล่มนั้นไม่คมหรอกพี่ค่ะ
เดี๋ยว
กระหม่อมเปลี่ยนให้ใหม่
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วต้องอย่างนี้
เดี๋ยว อันนี้ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
นั่นแหละที่
อันเนี้ยฉับเดียวขาด
ไม่นะ
มึงเสือกทะลึ่ง
ไม่เป็นไรพวกเขาเดี๋ยวกูช่วย
มาล้อเล่น กูจะไม่เว้น
เฮ้ย
ปล่อยไว้
จะถอยไปไหน
มึงบอกปั้นหุ่นแล้วนะมาให้โทษมึงต้องตายนอนเดียง
เฮ้ย แย่แล้ว
ถ้าไอ้หุ่นปลอมคืนนี้ไม่ปล่อย จะตัดหัวมึงมาร้อยแผงเอียง
เฮ้ย ตัวใครตัวมันเว้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ยอะไรวะ
วเย้
มึงหลอกกูเหรอ
รู้ความจริงนะครับว่าเป็นหุ่นปลอม
ชมการแสดงไว้เลยครับ
อ้าวเย้ พระองค์ท่านชเวลอง
ดูที่ว่าจะหนีพ้นหรือไม่นะครับ
อ้าวเย้
เอาละครับ เฮ้ย ติด
มาท่ามกลางหมอกควันอันหนาแน่น
หนีด้วยภาพสโลว์ครับ
หลอกกู
ฉากนี้เสนอในท้องเรื่องตามล่าอีหน้านอน
โอ้โห
โอ้โห
แล้ว
ไปแล้วครับ และแล้วเขาก็แทงว่า
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้